โอเคนะครับวันนี้ผมจะมาล้างรถ ของผม ล้างรถแต่ละคันเท่ๆทั้งนั้น อืม ไอ้นี่ เอส พัน ตัวใหม่ล่าสุด อันนี้วิบาก อันนี้ Yamaha อาร์ ซิก อันนี้คือ อาร์ หก อันนี้อันนี้ ซี อาร์ พัน อันนี้ป้า อันนี้จักรยานอันนี้คือของสะสมผมนะ นี่ รถตำรวจ นี่ chopper อ่ะแปรงกันเลย และนี่นะครับแปรงล้าง เราก็จะมาล้างกัน นานแล้วไม่ได้ล้าง ฝุ่นเกาะแล้วนะ หาซื้อได้นะครับตามตามร้าน ดี ไอ วาย ผมไปซื้อร้าน ดี ไอ วาย มานี่แหละ มีอยู่ แต่ร้าน ดี ไอ วาย ก็จะมีรถ แค่เท่าที่ผมดูมานะมีจะก็จะมี เอส พัน ซี บี อาร์ พัน มีแต่ตัวพันอ่ะ แล้วก็ซูซูกิพัน ประมาณนั้นนะ แต่ว่าของ อาร์ หก ไม่มี หกร้อยซีซีไม่มีมีแต่มีแต่พันซีซี แต่ อาร์ หก หาซื้อยาก อาร์ หก นี่ ไม่รู้อ่ะแต่เป็นรถที่หาซื้อยากมาก อันนี้ผมก็ได้มาแต่อันนี้ผมสั่งจากจีนมามั้ง แต่สั่งใน Lazada นี่แหละแต่มาจากจีนอ่ะ แต่เขาของของเขาสวยดีนะ รายละเอียดเขาดีดีมากแต่เนี่ยไอสาย น้ำมันนี่ผมแปลงแปลงใหม่ แต่มันสวยอยู่แล้วแหละแต่ผม แปลงขึ้นมาหน่อย แล้วก็มันก็จะมีท้ายสั้นตรงนี้แหละแต่ผมไม่ชอบ ก็เลยถอดออกซะ นี่ตอน คันนี้ ไอ้นี้นี่ ป้ายนี้นี่ดัง ดับเบิลยู เอส พัน ตัวใหม่ เอามาล้างบ้าง ของสะสมนะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเปื้อนอะไรเลย นี่โมเดลต่อเอง แต่จักรยานนี่ผมว่าเขาเก็บรายละเอียดมาดี ดีเหมือนกันนะ รายละเอียดเขานี่คือแบบเยี่ยมอ่ะ อันนี้ล้อก็หมุนได้ มี โซ่ไม่ใช่โซ่หรอกเป็น ยางเนี่ย แล้วก็มีสายเบรกมาด้วย เสียอย่างหนึ่งคือปรับเบาะไม่ได้แต่ปรับปรับถ้าปรับเบาะได้นี่ โอ้โหสุดยอดของจักรยานเลย นี่ chopper ไอตัวนี้เนี่ย ผมได้มาของมือสองยี่สิบบาทเอง แต่มันน้ำหนักมันดีนะดูแบบนี้แต่ว่าข้างในนี้มันจะเป็น หม้อแบตนะ นี่อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบตอยู่ข้างในนี้ ขาตั้งมันหักไปแล้วผมก็เลยทำใช้ตะปูทำเองทำเอง แล้วก็นี่ ของเขาก็ละเอียดอยู่นะมีไฟให้มาด้วยเปิดติดนะ แต่ มือหนึ่งนะแต่มือสองของผมมันพังแล้ว ผมก็เลยขี้เกียจต่อด้วยไอ้นี่ไอ้นี่ก็ติดนะไฟก็ติดใช่ไหม ทุกคนเห็นสายไฟไหมนี่ตรงนี้ มีมีอยู่สองเส้นดำกับเออไม่ใช่เหลืองกับแดงนั่นแหละ ดีมากรายละเอียดเขาดีแต่ได้ราคามือสองแฮนด์ก็เลยหักตุน แต่สวยชอบ ของสะสมนะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้เพิ่งซื้อใหม่ ของยี่สิบบาท <laughs> เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่ามันสวยดี แต่ล้อไม่ค่อยตรง ไม่เป็นไร ตั้งโชว์เฉยๆ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางได้ดีดีตรงนี้แหละ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางได้แต่ไอ้พวกไอ้พวกนี้ก็ เปลี่ยนได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวดูให้ อันนี้ มันเป็นหมุดหมุดล็อกเลย น่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะเปลี่ยนได้แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะยุ่งยาก วุ่นวายหน่อย ไม่นะแต่ผมก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนหรอก ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะเราจะเสียหายมากกว่าเก่า นี่ครับผมผมให้ดูรายละเอียดมัน เห็นไหม นี่โชว์ก็ได้ ดีนะ ไอ้นี่ผมเอาไปเจาะเป็นรูที่แรกไม่มีรูหรอกแต่ผมไปเจาะเห็นไหม ไหลลื่นมาก นี่ รายละเอียด โอเคดีนะ สวย อันนี้ ซี บี อาร์ พัน แต่ตัวพันนี่ มันจะอิ่ม มันจะใหญ่กว่า แล้วก็แน่น แน่นกว่าตัวหกร้อย ดูดิ แตกต่างกันเลย ถังน้ำมัน แตกต่าง โอ้โห เยอะ นี่แน่นๆ ส่วนตัวผมชอบแบบ แน่นๆแบบนี้มากกว่านะ แต่ว่าอันนี้ ยังไงก็หนึ่ง <laughs> หนึ่ง หนึ่งในดวงใจอยู่แล้ว อาร์ หก แต่นี่สวยเหมือนกัน แน่นมาก นี่ แผงคอรายละเอียด ปั๊มเบรก กั้นเบรก เห็นไหม รายละเอียด แต่ผมว่าผมตีอย่างนึง เสียอย่างนึง คือเขา น่าจะทำสายมาด้วยนะ ถ้าทำสายมาด้วยนี่ โอ้โห สุดจริงๆ แต่นี่คือท่อแต่ง Akrapovic ท่อแต่งมาเลย เขาแต่งมาให้มาให้เลย แต่ว่า อาร์ หก ไม่มี เดิมเดิมเดิมทุกอย่าง แต่นี่ผมเอาไปแต่งเอง แค่นั้นเลย เห็นไหม มีโชคทองด้วย ตัวพันนะ แต่ตัวหกร้อยไม่มี อันนี้ อันนี้ก็โชคทองนะ อันนี้ก็ S พัน Double R อันนี้ก็ท่อ Akrapovic เหมือนกัน ทรงนะ นี่ล้อลื่นๆเลย แต่นี่ ข้อเสียของมันที่ผมไม่ค่อยชอบคือนี่ การ การตั้งให้ล้อ ยก ยกล้อตรง ดีเทลของเขา ต้องอยู่ข้างหลังนี้ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบมันเหมือน มันเหมือนรถของเด็กอะ เด็กเล่นอะ เนี่ย ตั้งแบบนี้ แต่ของ อาร์ หก ไม่ใช่ อาร์ หก มันมีขามาให้เลย เห็นไหม คือขาตั้งเขานี่ แล้วก็จะแบบ นี่ เป๊ะมากอะ นี่ อันนี้ตั้งได้ดีกว่า อันนี้ไม่ค่อยดี โอเคนะครับ แต่คันนี้ อาร์ หก ผมซื้อมาในราคา อ่า แปด แปดร้อยปลายๆ แต่อันนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ สองร้อยกว่าบาท อันนี้ก็ร้อย ร้อยนึง ไอ้พวกนี้ยี่สิบบาท อันนี้ อันนี้สี่สิบบาท อันนี้แพงกว่า อันนี้เป็นมือสอง อันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกัน ร้านยี่สิบบาท โอเค